ถ้าคุณได้พบคลิปนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคลิปนี้เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ วันนี้มาในหัวข้อ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นกว่านี้ไหมนะคะ ขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะขาดความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่เปิดเผยยังไม่ชัดเจน อาจจะมีการแอบส่องแอบดูแอบคิดอะไรอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าตัวคุณจะรู้สึกว่าเออฉันก็อยู่ได้มั่นใจในตัวเองนะ แล้วก็เข้าใจรู้สึกว่าเออการที่เราดูแลเขาเนี่ยเป็นทุกวันเนี้ยมันดีที่สุดในความสัมพันธ์นี้แล้วล่ะ เขาหาใครดีกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะ ตัวเขาเขาก็รู้นะ ในความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนกับว่าเขาก็มีคุณเนี่ยแหละ แต่ว่าทำอะไรอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ดีๆเนี่ยมันก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ มันมีความรู้สึกแบบเฮ้ยอยากจะให้เรื่องราวเนี้ยมันชัดเจนแล้วนะ อยากจะให้เขาแบบทำให้มันดีอะ แล้วตัวเขาเองอะถ้าเขารักคุณ คุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยควรจะทำให้มันดีจริงๆนะ แล้วก็ตัวเขาเองก็เหมือนกับว่าเริ่มที่จะรู้ใจตัวเองแล้วว่าการที่ได้เคยแตกแยกกับคุณไป หรือว่าการที่เอ่อมีปัญหากันเนี่ยมันทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยเขาควรจะทำให้มันดีกว่านี้นะ ควรที่จะแสดงความรักความรู้สึกที่มีต่อคุณมากกว่านี้ เพราะเหมือนกับว่าคุณไม่อยากอดทนแล้วอ่ะคุณอยากจะได้ความรักที่ให้เกียรติกันที่ไม่หลบๆซ่อนๆอีกต่อไป หรือว่าไม่ทำอะไรให้ขาดความเชื่อใจกันนะนะ ไม่เอาแค่แบบว่าดีแต่พูดไม่ทำอะไรประมาณนี้นะ งั้นขอดูหน่อยว่าตอนนี้ตัวคุณเองอะค่ะ คุณคิดรู้สึกยังไงกับเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาหรือเปล่า ตัวคุณเองอะค่ะเหมือนรอคอยเหมือนมีคำตอบให้ตัวเองอยู่แล้วอะคุณอาจจะมีกำหนดระยะเวลาให้ตัวเองก็ได้ว่า ถ้าเกิดว่าระยะเวลาเท่านี้เขายังไม่ทำอะไรแบบนี้คุณอาจจะหาทางอื่นในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปอีกในทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่คุณวางแผนไว้นะคะ ตัวคุณเองอะค่ะอยากจะได้พื้นที่ปลอดภัย อยากได้ความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้ ตัวคุณเองดูเหมือนกับว่าจริงๆแล้วอะจะมีความรักก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่ขอให้รู้สึกว่าฉันเป็นคนที่มีค่า ฉันเป็นคนที่มั่นคงอะมีความสบายใจอะแต่ทุกๆครั้งคุณก็จะรู้สึกนึกถึงคนคนนี้มันตัดขาดไม่ได้ คุณมีความรักและปรารถนาดีให้กับคนคนนี้อยู่เสมอนะคะ มันก็เลยเป็นการรอคอยอยู่แบบเนี้ย รอไปไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เขาอาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะ มันเหมือนกับรอดูว่าเขาจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้ ในเมื่อคุณก็ทำดีที่สุดแล้วอะ แล้วมันเหมือนกับคุณน่ะสตาร์ทรถรอแล้วอะ บอกมาสิ เดี๋ยวฉันจะลุยเอง เดี๋ยวฉันจะไปเอง เดี๋ยวฉันจะดูแลเอง คุณรู้สึกเหมือนกับทำไมฉันต้องเป็นคนที่รอและก็เตรียมพร้อมสำหรับเขาอยู่แบบนี้อยู่เสมอๆนะ งั้นมาดูกันว่าแล้วตัวเขาอะค่ะ เขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกเหมือนกับเขามีความสุขมากๆนะ เวลาที่ได้พูดคุยกับคุณ เวลาที่ได้มีความสัมพันธ์กันหรือพูดคุยหรือว่าได้พบปะเจอกันน่ะ เป็นความรัก เป็นคนรักนะคะ เขารู้สึกเหมือนคุณเป็นครอบครัว เป็นเพื่อนสนิท เป็นทุกสิ่งทุกอย่างถึงแม้ว่าจะมีระยะทางหรือว่าจะมีความห่างไกลกัน หรือว่าเคยเลิกลากันไปแล้ว เขายังนึกถึงคุณในสิ่งที่ดีๆนะ ความคิดที่เขามีอะ เขาอยากจะพัฒนากับคุณนะคะ แต่ว่ามันด้วยความที่เขาอะต้องเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง หรือว่าด้วยความที่เขาจะต้องทำอะไรตามหน้าที่ที่เขาจะต้องรับผิดชอบ หรือเวลาที่เขาจะต้องใช้อะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเงียบแล้วก็รักสันโดษ บางทีไม่ใช่ว่าไม่รักไม่คิดถึงไม่อยากพัฒนานะ แต่โลกส่วนตัวสูงมากๆนะคะ งั้นมาดูกันว่าเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณน่ะแค่ไหน อยากพัฒนาไหม และจะทำยังไง เขาค่อนข้างเครียดเหมือนกันนะ กับความสัมพันธ์นี้ ดูเหมือนกับว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เขาอยากจะพัฒนาแน่นอนนะคะ แต่แค่ว่ามันยังไม่รู้จะจัดการกับชีวิตตัวเองยังไงจริงๆอะค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงให้มันถูกจับต้นชนปลายไม่ถูก คนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ แต่เรื่องราวชีวิตตัวเองเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงว่ามันถึงจะดี เขามองเห็นคุณเป็นคนที่เติมเต็มเป็นครอบครัวเป็นความรักเป็นความสุขของเขานะคะ งั้นมาดูกันว่าคุณควรจะทำยังไง คุณควรจะเหมือนกับบอกในสิ่งที่คุณคิด บอกในคุณในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ไม่ใช่คิดเงียบๆอะ การที่คุณรักและภูมิใจในตัวเองอะดีแล้วนะ การที่ทำให้ตัวคุณเองมีความสุขและเขาก็มีความสุขด้วยอะ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆที่ดีในการที่มอบความสุขให้กัน แล้วก็ยังพูดคุยติดต่อกันอยู่อะค่ะ ความห่วงใยที่คุณมีให้เขาอะมันดีนะ เขาก็รับรู้ล่ะค่ะ และมันจะทำให้คุณได้ The Sun เป็นความสุข เป็นการเริ่มต้นใหม่ประสบความสำเร็จในชีวิตรักครั้งนี้นะคะ สู้ๆค่ะ
ดี ดี